สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาลองกิน หมูหมักนมสดของเรานะคะ แล้วก็ กินกับกิมจิ เขาบอกมันเข้ากันมาก แป๊บนึงนะ กิมจิอันนี้ได้มา ไปส่งหมูให้เขานะคะ แล้วเขาก็ให้กิมจิมา นี่
จริง หน้าตาเป็นแบบนี้ความรักจริง
อร่อย ไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะ